คลื่นซัดเข้าชายหาดพาฟองอากาศฝุ่งฝุดเม็ดฝั่งแต่แทนที่จะถอยหนีผู้คนดูเหมือนจะสนุกกับการปล่อยให้โฟมล้ออมรอบพวกเขาแล้วทำไมน้ำทะเลถึงมีฟองเยอะจังปรากฏการณ์นี้เรียกว่าโฟมทะเลเป็นผลจากสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำตามธรรมชาติเมื่อสารอินทรีย์เช่นสาหร่ายถึงความเข้มข้นสูงพวกมันสามารถออกดอกได้เป็นจำนวนมากการเคลื่อนที่ของคลื่นทำให้น้ำผสมกับอากาศสร้างฟองอากาศที่รวมตัวกันบนพื้นผิวคลื่นที่แรงขึ้นหมายถึงโฟมมากขึ้นซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมโฟมทะเลจึงมักมองเห็นได้ชัดเจนกว่าในสภาพอากาศเลวร้ายและมีลมแรงมันสามารถพัดเข้าสู่ถนนไกล ห่อชายฝั่งได้แต่ก่อนที่คุณจะกระโดดลงไปในโฟมมีเงื่อนไขโฟมทะเลมีสารอินทรีย์เข้มข้นสูงสารต่างๆรวมถึงแพลงก์ตอนที่ตายแล้วและมลพิษอื่นๆผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายอาจเกิดการระคายเคืองได้หากพวกเขาสัมผัสกับมันแม้ว่าโฟมอาจดูน่าดึงดูดดีที่สุดที่จะสนุกกับมันจากระยะไกลและหลีกเลี่ยงการเล่นโดยตรงในนั้น